สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่งานแถลงข่าวนะครับ ซีรีส์เรื่อง My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊วะนะครับ วันนี้ครับผมเซนสุภพงศ์นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะครับผม My Sassy Girl เองนะครับ เคยทำในเวอร์ชั่นภาพยนตร์มาก่อนแล้ว เรียกได้ว่าดังมากนะครับผมเป็นภาพยนตร์แห่งเอเชียเลยเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ My Sassy Girl เนี่ยยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊วะนะครับถูกนำมารีเมคใหม่นะครับผมเป็นซีรีส์นะครับผมในเวอร์ชั่นไทยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เราจะรู้จักเขานะครับในนามภาพยนตร์ที่ชื่อว่า My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายเจียมเจียม รับรองว่าทำมาในเวอร์ชันนี้ครับผมสนุกแน่นอนนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับผมเป็นการร่วมมือนะครับผมที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากระหว่างนะครับ True Vision นะครับผมและ Halo Production นะครับผมที่ tag team กันมาเลยนะครับผมที่นำซีรีส์นะครับแห่งปีแบบนี้มาทำกันนะครับผมรับรองว่าสนุกนะครับผมไม่แพ้ต้นฉบับแน่นอนนะครับผมถ้าชมอยู่แล้วอยากพูดคุยกับนักแสดงทุกท่านหรือว่าพี่ผู้กำกับต้องทำยังไงดีครับ ไม่ยากเลยนะครับผมตอนนี้นะครับเรามีแฮชแท็กนะครับผม My Sassy Girl Press Con นะครับเพียงแค่เข้ามาในแฮชแท็กนี้นะครับและมาร่วมพูดคุยนะครับกับทีมนักแสดงและพี่ผู้กำกับนะครับผมและก็ผมเซนสุพงศ์ได้เลยครับและไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปพูดคุยนะครับกับพี่ๆผู้กำกับและพี่ๆทีมนักแสดงนะครับ ผมมี teaser นะครับสั้นๆ เป็นน้ำจิ้มเล็กๆ สุดพิเศษนะครับให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊วะเร็วๆนี้
และช่วงนี้นะครับผมเราอยู่กับเบื้องหลังเรียกได้ว่าความสนุกนะครับ และตอนนี้นะครับพี่เดวิดได้อยู่กับเราเลยครับ สวัสดีครับพี่เดวิดคร
สวัสดีครับ สวัสดีน้องเซนครับ
ับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกพี่เดวิดสั้นๆว่าพี่เดย์แล้วกัน
พี่เดย์ได้เลยครับ
นะครับเมื่อกี้เราแอบคุยกันข้างนอกเรียกว่าพี่เดย์กันนะครับ
ใช่
ต้องถามก่อนดีกว่าครับพี่เดย์ว่าจุดเริ่มต้นครับที่มาที่ไปทำไมถึงมาเป็นซีรีส์เรื่อง My Sassy Girl ได้ครับ
จริงๆ จุดเริ่มต้นเราต้องบอกก่อนว่าช่วงนั้นอ่ะเราทำโพสต์เรื่อง My Dear Warrior อยู่
ครับ
ก็ปกติพี่กับพี่เจี๊ยบอะจะเข้าห้องโพสต์ด้วยกัน แล้วพี่เจี๊ยบก็บอกว่าเฮ้ยเดย์มีให้เลือกระหว่าง Sassy Girl กับ XYZ
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าบอสเดย์อยากทำ Sassy Girl อ่ะ แล้วพี่เจี๊ยบก็เลยบอกว่างั้นแกโทรบอกพี่นันดาเลย เราดูเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเรื่องนี้มาก
ครับ
แล้วเราก็มี passion กับมันมาก เราอยากทำมันมาก
ครับ
อย่างเงี้ยครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการได้มาทำ Sassy Girl
อยากรู้ดีกว่าว่าแบบว่าเราปรับใช่ไหมครับบทจากภาพยนตร์ออกมาเป็นรูปแบบซีรีส์อยากรู้ว่ามีการปรับอะไรมากน้อยแค่ไหนครับหรือว่าแบบมีอัดเต็มเต็มความเป็นภาพยนตร์เนี่ยเข้าไปในตรงนี้ด้วย
ครับ คือเราต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะหยิบ อะไรสักอย่างหนึ่งมาทำไม่ว่าจะเป็นการรีเมคหรือว่าจากบทนิยายหรืออะไรก็ตามเราต้องดูว่าแก่นของเรื่องคืออะไร
ครับ ครับ
ธีมของเรื่องเนี่ยมันคืออะไรเราต้องหาให้ได้เพื่อที่ว่าพอมันหาแก่นหรือธีมได้แล้วอ่ะมันจะง่ายสำหรับในการวางโครงทั้งหมดเราเคารพบทประพันธ์ของเขามากเราเก็บทุกอย่างที่เป็น
ครับ
original ไว้หมดเลย
อ่า
แต่เรามีการขยายเพิ่ม
อ๋อมีการเพิ่มเติมเข้าไป
เติมเข้าไป
ครับ
อันไหนที่มีคนสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรเราก็เพิ่มเข้าไปขยายมันออกมา
หลายๆคนที่แบบพอรู้ว่า My Sassy Girl นะครับจะถูกนำมารีเมคในเวอร์ชันที่เป็นซีรีส์
ครับ
พอพูดปุ๊บเฮ้ยใครเล่นใครเป็นนักแสดงซึ่งต้องถามก่อนว่าทำไมนักแสดงนำในเรื่องนี้ครับถึงเลือกมาเป็นพี่เบสและพี่แก้วครับ
คือก่อนที่จะเป็นเบสกับแก้วเนี่ยเรามีการออดิชั่นคนเยอะมากอย่างตัวของหญิงสาวเราเรียกหญิงสาวแล้วกันเพราะว่าอย่างในตัว
ครับ
original เขาไม่มีการบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรเขาผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก่อนที่เขาจะมาเจอกับตัวพระเอกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องการคนที่มี potential ประมาณหนึ่งในการที่จะมาถ่ายทอดตัวละครตัวนี้ออกมาเราเลยต้องออดิชั่นกันค่อนข้างหนักมาก
อืม
คือแก้วกับเบสเนี่ยก็มาออดิชั่นปกติเลย
ครับ
คือสิ่งที่เราเห็นเลยคือวันแรกเลยอะครับเราไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะเป็นแก้วเรายังกับพี่เจี๊ยบเรายังคุยเหรอพี่เจี๊ยบ ดีเหรอเพราะว่าตรงๆเลยอะพี่ยังติดภาพน้องเป็นนักร้องพอเราได้เห็นน้องอะเดินเข้ากล้องที่เป็นออดิชั่นอะ
ครับ
คือแค่เดินเข้าเองนะยังไม่ทันพูดอะไรเลยคือนี่แหละตัวละครที่เราตามหาคนคนนี้แหละที่จะมาเป็น
ครับ
My Sassy Girl หรือยัยตัวร้ายของเราเนี่ย แล้วพอเขาได้มาเจอกันกับเบสพอมาออดิชั่นคู่กันแล้วมันกลายเป็นแบบโห จากที่เราตามหากันมาหลายเดือนอะไม่น่าเชื่อว่าสองคนนี้จะถ่ายทอดความเป็นตัวละครสองตัวละครนี้ออกมาให้เราได้ทึ่งมาก
ครับ แต่ว่าหลายๆคนได้รู้ไปแล้วว่านายกระจัวคือใคร
ใช่
หรือว่ายายตัวร้ายคือใครผมเชื่อว่าหลายคนต้องจับตาแบบแก๊งเพื่อนของนายจัวแน่ แก๊งเพื่อนนายจัวเป็นไงบ้างครับหรือว่าพี่เจดพี่เจด
คือ เจดเนี่ยจะเป็นเหมือน เพื่อนเก่าของแฟนเก่าของยัยตัวร้าย
ครับ
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุเหตุหนึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้น มันก็เลยเป็นแผลเป็นตราบาปของตัวยายตัวร้ายจนมาถึงทุกวันนี้ไหนจะแก๊งเพื่อนจะเป็นแบบพี่ป๋อมแปม
ครับ ใช่ พี่หมอมแปม
น้องเชนหรือแม่ก็น้องบอยที่
น้องเชน อ่า
ชื่อกิมฮวย
อันนี้คือแก๊งนายกระจัวเลยแก๊งนายกระจัวเลย
แก๊งนายกระจัวเลยแก๊งเพื่อนเลย
โอ้ยซึ่งอันนี้คือขนความแบบสนุกมาเลยอ่ะพูดชื่อนักแสดงผมก็แบบสนุกแล้วอ่ะ
ใช่ เรื่องนี้คือถ้าดูใน 1-8 EP แรกหรือทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอะไรวะมันดูเหมือนไร้สาระ
อื
เพราะว่ามันมีแต่ความสนุกมีแต่ความ
ม
comedy อ่ะเราใส่ความ
อ่า
comedy เข้าไปแล้วทุกคนก็ถ่ายทอดความเป็นตัวละครแต่ละตัวออกมาได้ดีมากแต่ว่าในความไร้สาระมันมีความสาระอยู่
อ่ามันมีนัยยะในนั้นเข้าไปใช่ไหมอ่่า
อะไรเงี้ยตัวละคร ใช ตัวละครแวดล้อมต่างๆที่มันจะโผล่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๊กกลิ่นสี
ครับ พี่ติ๊กกินสี
พี่ปูแบ็คเฮด
อ๋อพี่ปูมาด้วยโอ่้ครับ
ใช พี่จอยทีสเกิร์ต
ครับ
พี่ก้อยนฤมลพี่ฮาร์ท
หลายๆคนจะคิดถึงแบบศิลปินแบบยุค
ใช่
90ยุคอะไรอย่างงี้เป็นแบบกลิ่นเข้าไปเพราะว่าซีรีส์มันมีความแบบ
ใช่ ใช่ครับ
ย้อนเข้าไปในยุคนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ คือเรากันกับทีมเองเนี่ยเราคุยกันว่าเราอยากให้มันมีกลิ่นความเป็น 80 90 เข้าไป
ครับ อ๋อ 1990 เข้าไป
ไม่ว่าจะเป็นด้านภาพหรือแม้กระทั่ง location ที่เราเลือกใช้
ครับ ครับ
เราเลือกใช้ location ที่เป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าเราย้อนกลับไปสมัยก่อนนะครับวัฒนธรรมหรือ
อืม
culture ของเราเองอะเราเดินทางโดยการใช้เรือ
ใช้เรือใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมก่อนที่มันจะเป็นรถกว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเราโดยการใช้เรือมาก่อนเราก็เลยอยากให้ย้อนความทรงจำกันหน่อย
ครับ
ให้กลับไปคิดถึงความทรงจำในอดีตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี่แหละ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องอยากชมแหละแต่ผมอยากรู้ครับพี่เดวิดว่าทำไมถึงเราไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับ ครับ สิ่งแรกที่เราไม่ควรพลาดเลยคือ1ซีรีส์เรื่องนี้รีเมคจากตัวหนังดังมากในตำนานของเกาหลี
ครับ
My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายเจียมเจียม
ครับ
มาเป็นซีรีส์ในเวอร์ชั่นไทยที่แตกออกมา 16 ตอน 16 EP แล้วมันไม่ใช่แค่ความสนุกเท่านั้นเราจะได้ทั้งความพิเศษมันจะทำให้เราย้อนกลับไปในวัยที่เราได้ดูหนังเรื่องนี้ครั้งแรกหรือแม้กระทั่งฉากที่เป็นฉากจำของในหนังอะฉากที่นางเอกอ้วกอะ
อืม โห ครับ อ่า
เราก็มีการปรับ ให้เข้ากับวัฒนธรรมของประเทศไทยของเรา
อ๋อ
แต่เราต้องรอดูว่ามันคืออะไร
อ๋อเพราะความแบบเกาหลีกับความไทยเราก็จะมีแบบเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปเราก็ใส่เข้าไปด้วย
ใช่ ใช่
โอ้โหฟังพี่เดวิดขนาดนี้แล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่เดวิดมากๆเลยนะครับผมที่วันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณน้องเซนเช่นกันครับ
มาแชร์ให้กับพวกเราฟังแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้พาแค่พี่เดวิดครับแต่ผมพาครูพระนางของเรามาด้วยนะครับผมทั้งใหญ่ตัวร้ายเองนะครับผมนี่นะครับกับนายกระจัวนะครับผมซึ่งผมว่าหลายๆคนเนี่ยต้องอยากรู้แหละว่าเขานะครับผมจะมาพูดคุยอะไรกันกับเรานะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมเนี่ยมี
ครับ อ่า
VTR พิเศษกับพี่เดวิดเรียกว่าพี่เดวิดมาวันนี้แล้วเราเลยมี
ครับ
VTR พิเศษไว้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยครับขออนุญาตเรียบร้อยแล้วครับพุ่มกับอนุญาตแล้วนี่นะครับผม
เอาเลยครับเต็มที่ครับ
ได้เลยครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ
นี่คือนายจัว
ฮัลโหลใครวะ
แม่มึงไง แล้วนี่จะเงียบทำไมฮะ
แม่ครับสวัสดีครับ
ไอ้ลูก
I love you. คานอยู่ที่พื้นเป็นแมลงสาบเลยนะ ไอ้กระจ้วน
นี่คือยายตัวร้าย My Sassy Girl ใหญ่ตัวร้ายกับนายกระจัว
ถ้าขืนนายทำอีกแล้วก็นายตายแน่
หลังจากเห็น character ไปแล้วนะครับผมกับยัยตัวร้ายและก็นายกระจัวนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมนักแสดงทั้งสองท่านก็อยู่กับผมณตรงนี้แล้วครับสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่
พี่เบสณัฐ
เซน
ะ
สิทธิ์นะครับผมและพี่แก้วจริญญานะครับ
ครับ
ตอนนี้ทั้งสองคนนะครับผม เป็นนักแสดงนำของเรื่องนี้รู้สึกกันยังไงบ้างครับใครก่อนดีใครก่อน
รู้สึก
แก้วก่อน
ดี
รู้สึกไงบ้างคะ
เลยครับ อันนี้คือโยนเลยใช่ไหม
<laughs> โยนโยนโยน
โอเค
จริงๆ ตอนแรกผมว่า My Sassy Girl เนี่ย
อืม
ทุกคนน่าจะรู้จักมันในฐานะของเป็นภาพยนตร์จากเกาหลี
ครับ
แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากตอนเด็กเราก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นหนังที่สนุกเหลือเกิน
อืม
แล้วพอเราได้มีโอกาสได้เป็นเล่นเนี่ยมันก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับ
ครับ
จากหนังที่เคยเป็นความชอบของเราตอนเด็กแล้วโตขึ้นมาได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับมัน มันก็รู้สึกดีอยู่แล้ว
บอกตรงเลยนะคือเราไม่เคย
ครับ
cast มาก่อนเลย
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องแรกที่เราได้แบบลองมา
ครับ
cast ดูแล้วก็แบบตื่นเต้นมากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในใจเรา
ใช่แล้ว
ครับ
มากๆเลย
นี่มา cast ได้มา cast กับแก้วด้วยแล้วรู้เลย
นี่มา cast
ใช่ใช่
ว่าเนี่ย
อ่า
ได้แน่นอน เพราะว่า
ได้หมายถึงได้เป็น
ใช่ใช่
อ๋อ โอเค
<laughs> ไม่มี
เออไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะโอ้
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมก็
เอาคือวันที่มา
เบสผิดหวังอ่ะ
cast กันเนี่ยคือได้เล่นด้วยกันด้วยไหม
เคยเล่น cast ด้วยกันเฉยๆ
ใช่ครั้งหนึ่ง
เออแต่นี้เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นด้วยกัน
อ๋อ แตกต่างกันไหมกับเวอร์ชันที่พอเรามาทำเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยครับคุย
มันมีซีนที่แบบเราดูแล้วจะรู้ว่าเนี่ยคือ My Sassy Girl version Original แต่ว่ามาปรับบริบทให้มันเป็นเวอร์ชันไทย
อ่า ครับ
ใช่ใช่
มันจะมีความคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนซะทีเดียว
อ่า
และมีความเป็นตัวตนแบบในฉบับไทยครับ
อืม
ผมมาประทับใจหลายซีนมากแต่ผมอยากรู้ว่าพี่ๆสองคนนะประทับใจซีนอะไรเป็นพิเศษในเวอร์ชันของเกาหลีบ้าง
อืม เฮ้ยจริงเปล่า ก็ประทับใจตั้งแต่ตอนไอ้นี่อะที่เขาส่งฉากมาให้ cast ก็คือเราชอบซีนนั้นก็คือในรถไฟ
อืม อืม ครับ อืม
ที่แบบ
ซีนที่พระเอกกับนางเอกรู้จักกัน
ใช่อย่างในเรื่องของเราก็มีเหมือนกันแต่ก็แบบได้ปรับสถานที่ให้มันเข้ากับไทย
ใช่ใช่
อ๋อคือที่ชอบรถไฟนี่คืออยากจะอ้วกใส่พี่เบสหรือว่า <laughs> เราแบบเก็บไว้ว่าแบบมันเป็นซีนอ้วกพิเศษอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่
เออแต่ในเรื่องคืออ้วกเยอะมากอ้วกบ่อย
ใช่
แล้วผมก็ต้องแบกเขาเยอะมาก
มาก แบบไม่พอใจ
คือเวอร์ชันเกาหลีว่าอ้วกระดับหนึ่งแล้วเวอร์ชันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าสำรอกฮะ
โอ
จริงๆแล้วคือไม่ได้อ้วกอะไรตลอด
<laughs>
โอเค
ก็ไม่รู้
โอ้ยเชื่อเลยว่าต้องยิ่งกว่าเวอร์ชันเกาหลีอีก
โอ้โห
อ้วกบ่อยอ้วกบ่อย
นะฮะ character ของที่พี่รับได้รับบทกันเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างนางเอกเนี้ยก็จะแบบร้ายๆหน่อยก็จะแบบเป็นคนที่รักความยุติธรรมเวลาเจอใครทำผิดอะไรเงี้ยก็จะเดินเข้าไปแบบใส่แล้วก็พูดพูดพูดแบบทำแบบนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ย
อืม อือหือ อืม
คือเป็นคนรักความยุติธรรมแต่ว่าเป็นสายโพร่งอ่ะ พูด
เออ
อ่า
เลยอ่ะ
ใช่
เออ
ส่วนของพี่ครับของพี่ครับ
ผมว่าใกล้เคียงกับหนังแหละแต่ว่ามันก็
ครับ
อืม
จะมีการแบบเพิ่มเข้ามานิดหน่อยเพราะว่าพอมันเป็นซีรีส์มันขยายยาวใช่ไหมครับมันก็ต้อง
อืม
มีการตีความใหม่นิดนึงแต่ก็จะไม่พยายามไม่ให้หนีจากตัวต้นฉบับสักเท่าไหร่ครับแต่จะมีความแตกต่างทั้งสองตัวเลยนะ
อืม พี่เดวิดเนี่ยแอบพูดถึงพี่ๆกันไปแล้วว่าแบบโอ้สอง
ครับ
อืม
คนนี้คือเหมาะสมกับการที่จะมาเป็นแบบ
โห
สองตัวละครนี้มากอะเรามาพูดถึงผู้กำกับกันหน่อยดีกว่าเรียกว่าเมาส์ดีกว่าอ่ะเมาส์ผู้กำกับกันหน่อยครับว่าตอนกำกับสนุกเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าด้วยความที่พี่เดย์อะวัยใกล้เคียงกับเราแล้วเวลา
อือหือ ครับ
อืม
คุยอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าใจกันง่ายขึ้นนะ
อืมครับ
เราสองคนจะมีข้อมูลบางอย่างที่ตีความจากบทแล้วก็บอกพี่เดย์
อืม
อืม
ลองแบบนี้พี่เดย์ก็เออลองให้
ใช่ใช่
อ่า
เราวิ่งกระโจนเข้าไปหาตรงนั้น
เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะมีแบบบทบางอันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะดีกว่านะเขาก็รับฟังเราด้วย
ครับ อ่
อื เหมือนมันมีซีนพิเศษอย่างซีนเต้นๆอะไรเงี้ย
เออ อืม
เป็น choreograph กันจ้ะ
ใช่ก็คือคิดท่าเต้นเองหมดเลย
ต้องถามอย่างนี้ดีกว่าว่าแบบมาทำงานด้วยกัน ผมเชื่อว่าการทำงานเนี่ยมันจะต้องมีแบบเรื่องที่แบบว่าคนนี้แกล้งคนนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ เมาส์ซึ่งกันและกันดีกว่าให้พี่แก้วเมาส์พี่เบสพี่เบสเมาส์พี่แก้วดีกว่า
ให้แก้วก่อนครับผมให้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมจะรอดูว่าคุณเมาส์อะไรถ้ามันโหดผมก็จะโหดบ้าง
ไม่ไม่
โอเค
เบส เบสเป็นคนน่ารักค่ะคนน่ารักแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ค่ะที่แบบเอ้ยทำงานแล้วเขาก็สอนเราตลอดเลยนะคะ
โอเค ครับ อืม
ในการทำงาน คือเบสมันชอบแกล้งคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเอออย่างแบบ นี่จะเป็นคนที่ชอบหลับในกองอะไรเงี้ยก็จะแบบชอบมาแอบถ่ายตอนหลับอะไรเงี้ยลงแล้วก็เจอ
ครับ อ่า
ซัดไปนิดนึง
ใช่ก็เราชอบแกล้งแก้วถ่าย
ผมบอกเลยปกติของพี่เบสมันทำให้แบบว่าในกองมันสนุกขึ้นมันแบบว่าเออเราเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่รักกันรักกันอ่ะพี่เบสดีกว่าเขาเมาส์คุณเราว่าคุณแบบไปแอบ
อื มใช่
จริงๆเขาก็แอบเมาส์ตัวเองไปแล้วว่าเขาเป็นคนชอบนอนไม่ใช่นอนเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็น
ถ่ายเขา ยังไงยังไงครับ
ถ้าเกิดซีนไหนไม่มีแก้วแก้วสามารถหลับได้ตลอดเวลา
โอ้พี่แก้วนอนอะไรขนาดนั้นนะพี่
ไม่ได้หลับที่บนไม่ได้หลับบนเก้าอี้ด้วยนะ
เขาบอกว่าเขาเหนื่อย
อ๋อ
แบบหลับ
เนี่ยบางทีก็จริงจังเลย
อยู่ตรงฉากแบบเวทีอย่างเงี้ยก็ไปนอนตรงใต้เวที
แต่ผมเข้าใจอาจจะ save แรงไงใช่ไหม
ใช่ใช่
save แรง save แรง
ใช่เขาอยากเอาแรงที่มีอยู่ใน
ใช่
ใช่
เราอยากจะแบบ
การตื่นเนี่ยมาทำการแสดงเดียว
การแสดงให้เต็มที่
อ๋อ ส่วนในขณะที่พี่แก้วนอนนั้นเราว่างเหมือนกันพี่เบสทำอะไรครับ
เอาถ่ายสิครับรออะไร
โอ้ยตั้งใจทำงานใช่ไหมเราตั้งใจทำงาน
ใช่เราเรียน production มาเราเรียน
เออ
ใช่ไหม
production มาเราต้องบันทึกไว้
อ๋อโอเค
เออ
ก็คือบันทึกพี่แก้ว
ใช่
แล้วอัพลง story
อัพอยู่ช่วงหนึ่งหลังๆไม่อัพเลย
โอเค คือมันเยอะเกินหรือยังไง
มันก็เยอะครับก็เยอะก็เยอะ
โอ้ป่าว่ะโดนด่าโดนด่า
อ
โดนด่า
โดนเราโดนเราด่า
่า
โดนด่า
โอเคโอเค
บอกถ่ายอะไรกูเยอะแยะเนี่ย
โอเค
ประมาณนั้น
คิดว่าซีนไหนโหดที่สุดเลยตั้งแต่เล่นมาคิดว่าซีนนี้โหดที่สุด
ของเราเราน่าจะ
action ปะ หรือว่า
action กับดำน้ำเนี่ยแหละ
เออ
ยากคือมันแบบ
คือชุดของแก้วที่ใส่ดำน้ำอะโหดมากคือ
เออ ใช่
ต่อให้เป็นนักกล้ามก็ไม่สามารถเอาอยู่อะ
จริงเหรอ
เฮ้ยโห
เพราะมันหนักมากเว้ย
มันหนักมันหนักจริงมันหนักจริงแล้วพอ
อ๋อโอเค
มัน
แบบขึ้นมาคือพอถอดชุดปุ๊บ
ครับ
เดินไม่เป็นเลยอะล้ม
อยู่ดีก็ขาเปี้ยนะเดินแบบขาเปี้ยแก้วเดินไม่ได้ต้องมีคนอุ้ม
จริงเหรอ โอเคครับเรามาพูดถึงเพลงกันดีกว่าได้ข่าวว่าพี่สองคนนะครับมีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงประกอบละครด้วยเนาะใช่
ใช่แล้วแก้วร้องดีมาก
ใช่ค่ะเอ้ย เอ้ยเบสเบสร้องเพอมาก
จริงเหรออ่ะเดี๋ยวผมจะให้ร้องให้ฟังทั้งคู่เลยนะ
ได้
อ่า
อ่ะแต่ผมว่ามีเพลงแรกก่อนเขาบอกว่าปล่อยออกไปก่อนแล้วนะครับเป็นเพลงของพี่พุทธถ้าเธออ่านใจฉันออก
อืม
ซึ่งก็มีพวกพี่ด้วยแหละเป็นประกอบ MV ทั้งเพลงเลยนะ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ครับเพราะเราประกอบละครกัน
เมื่อกี้ดูด้วยดี
<laughs> โอเคครับ ให้ดู
ดู
มาก
ด้วยใช่
ดู
ชอบชอบ
ไหมคือจริงๆเราปล่อยกันไปก่อนแล้ว
ถ้าเธออ่านใจฉันออก เธอจะรู้มีอะไรซ่อนอยู่ มีคำนั้นที่แทนทุกความรู้สึก จะนานเท่าไร มันยังไม่เคยเปลี่ยนไป
เราก็ได้ข่าวว่ามีเพลงที่เหมือนกับว่ามีโอกาสได้ร้องคู่กันนะครับกับเพลงอยากบอกรักเธอทุกวันที่ออกแนวสดใสสดใสหน่อย
ครับ
ใช่
นะครับผมหรือว่าเพลงที่คุณร้องกันแบบว่าคนละเวอร์ชั่นนะครับเพลงไม่มีวันไม่รักเธอทั้ง
อืม คือผมอ่ะฟังแก้วตอนร้องสดอ่ะ
Sample
แล้วแก้วแบบดี
จริงเหรอ
ไม่ไม่ตอน
มากคือผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเป็นเฟฟัง
ไม่ตอน
โอเค
แก้วอ่ะ
เฮ้ย
ผมเข้าใจจริงๆ
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ย
ทีมงานส่งมาบอกแล้วว่าร้องทั้งคู่
อ๋อลองคู่กัน
ร้องทั้งคู่นะครับ
หนึ่งสองสาม รักอยากบอกให้รู้ จะบอกซ้ำๆทุกๆวัน จะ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  รัก จากปากของฉัน มันมีความหมายมากมาย ให้เธอได้ยิน
ผมจำไม่ได้
โอ้โหเพราะมากเพราะมาก
อุ้ย
เออนี่
ครับผม
เอาจริง
ขนาดใส่แมสนะเนี่ยถอดเพราะกว่านี้
นี่ขนาดใส่แมส
สุดยอด
อ๋อเหรอ
<laughs> โอเคครับวันนี้นี่เรียกได้ว่าหอมปากหอมคอเรามาพูดคุยกันงานแถลงข่าวในวันนี้
ครับ ครับ
เราก็มีความพิเศษครับวันนี้นะครับเราจะได้ดู trailer กันเป็น
โอ
อ๋อ
ครั้งแรกครับ
้
อยากดูไหมครับพี่
อยากดูมากค่
อยากครับอยากครับ
ถ้าอยากดู
ะ
trailer กันแล้วนะครับผมไปชมกันเลยครับ
นี่คือนายจั๊ว นี่คือยายตัวร้าย นี่คือเรื่องความรักของเขา แต่นี่ไม่ใช่หนังรักธรรมดา โห ไม่ธรรมดา
เฮ้ยคุณ
MySassyGirl ยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊ว
เป็นไงบ้างครับพี่
มัน
อื
ๆได้ชม teaser กันไปเรียบร้อยแล้ว
ม
trailer ก็ชมกันไปแล้วจุใจไหมจุใจไหม
อะไรอะไร แปลว่าอะไร
<laughs> อันนี้เป็นท่า
ดีใจมากดีใจมากเป็นปีกเลย
ดีใจมาก
นี่เป็นท่าใช่ไหมโอเคอ่ะรู้สึกนี้ว่ารู้สึกยังไงบ้างได้ชม
เกลียด
trailer เต็มๆไปแล้วครับ
ชอบนะชอบมากเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันคือหนังอะไรอะทำไมมันมีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นอะ
ใช่ไหม ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเห็นหลาย character ที่แบบอะไรแล้วคุณทำตามทำไม
อ่า เยอะ
เห็น หลาย character ที่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราได้เล่นไปหลายอย่าง
<laughs> โอเค ครับ
มี Easter egg
อืม
อืม
อยู่ใน trailer teaser อะไรอย่างนี้ด้วย
จริงแอบซ่อนไว้
มีแอบซ่อนไว้มีแอบซ่อนไว้
แอบซ่อนไว้แอบซ่อนไว้
อืม
แล้วที่ผมชอบมากดู trailer เสร็จเนี่ย
ครับ
ตอนที่ถ่ายก็เห็นแล้วภาพมันสวยมาก แต่พอตัดออกมาแล้วรู้สึกว่าภูมิใจกับงานชิ้นนี้เพราะมัน
อืม
อืม
ออกมาดูดี
อ่า
ก็เลยแบบ ประทับใจครับ รู้สึกดี
โอ้ พูดถึงกันขนาดนี้แล้ว ต้องให้พี่ๆฝากแล้วครับว่าทำไมครับพวกเราถึงพลาดไม่ได้เลยกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
คือเรารู้สึกว่าถ้าคนที่เคยเป็นแฟนของแบบซีรีส์เรื่องนี้ของเกาหลีก็อยาก
ครับ
ให้ลองมาดูของเวอร์ชันไทยบ้างนะคะเพราะว่า เวอร์ชันไทยเนี่ยคือมันได้ขยายตัวละครแล้วก็ได้รู้ทางภูมิฝั่งทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยเราโตมายังไงมีพ่อแม่แบบไหนมีเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันแบบ
อืม ครับ อืม
เป็นการขยายที่ ค่อนข้างสนุกมาก
ผมว่า ใครที่เป็นแฟนก็อย่างที่แก้วบอกก็น่า
ๆอืม
ครับ
จะอยากให้ลองดูครับ ลองติดตาม แล้วผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมชอบ production จริงๆ
อืม
คุยกับพี่เดย์คุยกับแก้วแหละว่าเรื่องนี้ production ดีมากๆ แล้วเราทุกคนเต็มที่มากๆ เราใส่ใจกับทุกๆฉากอะครับ ทั้งพี่เดย์แก้วผมเราจะคุยกันบ่อยมากกับเรื่องนี้
ครับ
อยากให้ทุกคนได้เห็น ความตั้งใจของเราผ่านซีรีส์เรื่องนี้ครับว่า เราทำมันออกมาแล้วให้ทุกคนได้ดู แล้วมันเป็นแบบนี้ให้ทุกคนมาตัดสินแล้ว feedback กัน
อืม
เพื่อได้พัฒนาต่อไป แต่อยากให้ลองได้เข้ามาดูก่อน
ติดตามในช่องทางไหนบ้างครับและเมื่อไหร่เราจะได้ชมกัน
ค่ะก็รับชมกันได้นะคะทุกวันจันทร์อังคารค่ะ2ทุ่มค่ะออกอากาศทางช่อง True Asian Mall นะคะหมายเลข120แล้วก็239ค่ะ
สำหรับใครที่ดูถ่ายทอดสดไม่ทันนะครับ ก็สามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทาง True Vision Now ครับ แล้วก็ True ID Plus ครับ ชมตอนแรกพร้อมกันวันที่ 11 ตุลาคมนี้ครับผม
วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับผมผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่วันนี้มาร่วมงานเรียกว่าเปิดตัวแถลงข่าวนะครับผมก็ต้องขอบคุณทั้งพี่เดวิดเองนะครับผมที่มาร่วมแชร์กันและพี่แก้วนะครับพี่เบสนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์ในกองเนาะหรือว่าความสนุกที่เราจะได้เห็นกันนะครับผมในซีรีส์เต็มๆวันนี้ผมนะครับเซนสุภพงศ์นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ